สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รักเมืองไทยนะครับ คุณผู้ชมครับรักเมืองไทยในช่วงของผมเนี่ยถ้าเกิดใครได้ติดตามอย่างสม่ำเสมอนะครับจะเห็นว่าเราได้นำเสนอเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมโดยเฉพาะผู้ที่อุทิศตัวหรือผู้ที่ทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองให้กับสังคมให้กับชุมชนนะครับวันนี้ก็เช่นกันนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยถึง เรื่องเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งถ้าใครได้ติดตาม ที่ผมนำเสนอมาผมอาจจะมีการพูดถึงบ้างแล้วนั่นก็คือเรื่องของกิจการเพื่อสังคมหรือธุรกิจเพื่อสังคมนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญที่ให้เกียรติกับทางรายการซึ่งเป็นผู้ที่รับผิดชอบงานด้านนี้โดยตรงนะครับถือว่า เป็นหน่วยงานหลักนะครับที่จะมาดูแลเรื่องกิจการเพื่อสังคมของบ้านเมืองเรานะครับท่านผู้นี้ก็คือคุณเบญจมาภรณ์จันทรพัฒน์นะครับท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานสร้างเสริมกิจการเพื่อสังคมแห่งชาตินะครับ หรือสกส.แล้วก็ท่านยังมีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการพัฒนาระบบสุขภาพของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ด้วยนะครับขอต้อนรับนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับเมื่อกี้ก็ไม่ทันได้ตั้งหลักได้คุยกันนอกรอบกันนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนจะถามเนี่ยมันเป็นมายังไงครับสสสสกสเนี่ยอะไรเนี่ย
ค่ะนั้นขออนุญาตย้อนไปสัก2-3 ปีที่ผ่านมานะคะ
ครับ
ช่วงนั้นคงจำได้ว่าเรามีวิกฤตเศรษฐกิจอยู่ช่วงหนึ่งช่วงสั้นๆ
ครับ
แล้วก็
2-3 ปีครับ
ใช่ค่ะแล้วเราก็ได้คุยกันว่าจะทำยังไงให้ เราคงไม่สามารถไปแก้เรื่องระบบเศรษฐกิจได้แต่เรากำลังจะหาความสมดุลระหว่างทุนนิยมกับภาคสังคมในช่วงนั้นค่อนข้างมากนะคะตอนนั้นตัวสสสเองเนี่ยก็ได้มีการทบทวน
อืมอืม อืม
ทั้งในด้านต่างประเทศกับในประเทศแล้วดูว่ามันมีเครื่องมืออะไรไหมที่จะช่วยทำให้รักษาความสมดุล
อืม
แล้วก็เกิดความยั่งยืนภายในประเทศเราได้มากขึ้นเพราะว่าขณะนี้เนี่ยเราไปเน้นทางบ้านภาคธุรกิจ
อืมอืม อืมอืม
เราวัดแต่ GDP
อืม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 
ใช่ไหมคะเราก็ดูแต่เรื่องนั้นเป็นหลักเลยแต่เราไม่ได้ดูถึงความยั่งยืนที่จะเกิดขึ้นกับ
อืม
การเมืองไทยหรือว่าภาคธุรกิจของประเทศไทย เราก็ไปรีวิวพบว่ามีเครื่องมือตัวหนึ่งค่ะที่ในต่างประเทศเนี่ยมาเคียงมาตีคู่กับ
อืม
CSR เลยหลายๆท่านคงรู้จักคำว่า CSR นะคะ
CSR ครับ
ค่ะ
ความรับผิดชอบต่อสังคม
ความสังคม
อืม
มีอีกคำหนึ่งค่ะก็คือว่าต่างประเทศนี่ใช้มาเลยว่าเป็น social enterprise
อืม
นะคะเราก็เลยเราก็เริ่มรีวิวเลยค่ะว่า social enterprise เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในต่างประเทศมันทำอะไรกับต่างประเทศแล้วมันดีขึ้นได้อย่างไร ตอนนั้นเราไปรีวิวพบว่าประเทศอังกฤษนะคะมีการสนับสนุนให้เกิด social enterprise เยอะมากๆอยู่ที่ประมาณแบบ
อืม อืม
6-7% ของ GDP
อืม
ของอังกฤษเลย
อ
มันืโตถึงขนาดนี้แต่ว่าเขาโตกันมาหลายปีแล้วนะคะเราก็ไปได้ไปศึกษาแล้วก็ได้คุยกับบางคนที่เขาทำภาคธุรกิจที่ทำภาคธุรกิจ
ม อืม อืม
แล้วก็ตัวที่ทำกฎหมายคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องภาคการเงินรวมทั้งที่เป็นคนที่เป็นผู้ประกอบการทางสังคมที่อังกฤษเนี่ยว่าเขาทำไมมันถึงได้เกิดหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลย
อืม อืม
ได้เข้ามานั่งคุยในสสสเนี่ยหลายครั้ง
ทำไมเขาถึงได้เกิดมันคือกิจการเพื่อสังคมใช่ไหมที่กำลังพูดถึง
ใช่ค่ะนั้น
คือ social enterprise
Social Enterprise เลยเราก็เลยมาลองนิยามว่าเอ๊ะเราจะเอาคำว่าอะไรมาแปลภาษาไทยกันดีตอนนั้นเราก็เลยใช้คำว่ากิจการเพื่อสังคม
อืม อืม
ถ้าพูดง่ายๆก็คือกิจการเพื่อสังคมเนี่ยมันหมายถึงตัว ใช้โมเดลธุรกิจทำงานนะคะแต่เราไม่ได้คิดถึงธุรกิจก่อน แต่เรา
คือเดี๋ยวทำธุรกิจมันเป็นการ
ทำธุรกิจเนี่ยค่ะมันทำธุรกิจปกติแต่ว่าตอนทำธุรกิจเนี่ยเราก็จะคิดถึงเรื่องธุรกิจเลย
ทำธุรกิจ ครับครับ คิดถึงกำไร
<coughs> ใช่แต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เนี่ยเขาต้องมาเขียนว่า
อืม
เอ๊ะปัญหาเขาอะคืออะไรสมมติว่าเอาว่ากันง่ายๆนะคะอย่างเช่น หนังสือ B Magazine ที่เราอาจจะหลายๆท่านเคยจะเคยเห็น
อืมผม อืม
ตอนนี้เขาทำเขาไม่ได้คิดถึงว่าเขาจะทำหนังสือแต่เขาจะว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยบ้านเมืองไทยเนี่ยมีคนเร่ร่อนคนตกงานที่สังคมสงเคราะห์ต้องรับภาระเลี้ยงดูเนี่ยเยอะมากๆจะทำยังไงให้คนเหล่านี้มีอาชีพ นะคะมันก็มีโมเดลตัวหนึ่งที่อังกฤษเนี่ยที่เขาทำหนังสือ Big Issue เราก็ไปใช้โมเดลเดียวกันก็คือว่าคล้ายๆกันก็คือ เราทำหนังสือแต่ตอนขายหนังสือเนี่ยเราให้คนเหล่านี้นะคะเป็นคนขายหลายๆคนอาจจะเจอ
คนยากไร้คนลำบาก
ใช่ค่ะมายืนขายหนังสือตามสี่แยกบ้างตามหน้าตึก
อืม
ที่ทำงานใหญ่ๆบ้างเปลี่ยนระบบคิด
คือเปลี่ยนระบบคิดหมดเลย ไม่เอาหนังสือไปวางตามแผงไม่อะไรอืม
แต่ ไม่ คนมาขายเนี่ยหนังสือเล่มละ45 บาท
ครับ
คนที่มาขายก็จะได้เล่มละ20 บาท
อืมครึ่งเกือบครึ่งหนึ่ง
ได้เลยแล้วเขาก็ใช่เขาก็จะสามารถบริหารตอนทำธุรกิจเนี่ยคนทำงานก็มีรายได้เท่ากับธุรกิจปกตินะคะ กองบรรณาธิการอะไรปกติหมดเลย
อย่าง นั่นหมายความว่าเจ้าของกิจการอาสมมติยกตัวอย่าง B Magazine
ค่ะ
45 บาท
ค่ะ
ให้คนขายไป20 ตัวเองได้ 25 บาท
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วตัวเองก็มีทุนมีอะไรอยู่ในนั้นเต็มหมด
สามารถใช่นี่คือใช้โมเดลธุรกิจในการบริหารงาน
อืมนั่นหมายความว่าเขาต้องหวังผลกำไรน้อย
อุ้มว่าเขาไม่ได้หวังผลกำไรเยอะค่ะแต่ว่าเขาคิดว่าสิ่งที่เขากำลังทำให้สังคมคือเขากำลังแก้ปัญหาคนเร่ร่อนกับคนตกงานที่ต้องไปขอข้าวที่กรมประชาสงเคราะห์เนี่ยทานทุกวันแต่ทำให้เขารู้จักการสร้างอาชีพการทำรายได้
อืม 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 ผมพูดอย่างนี้ได้ไหมว่ามันคือเอาธุรกิจมาเป็นเครื่องมือในการช่วยเหลือสังคม
ถูกต้องเลยค่ะอันนี้เป็นประเด็นสำคัญก็คือว่า
อื ม
คือเราใช้โมเดลธุรกิจที่ทุกคนนักธุรกิจผู้ประกอบการทางธุรกิจนี่ทำอยู่นี่แหละเพียงแต่ว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขายังไม่ได้
อื ม อืม
มองย้อนขึ้นไปอีกนิดนึงว่าถ้าเราทำธุรกิจเรากำลังคืนอะไรให้กับสังคม คือทุกวันนี้เนี่ยจะมีคนถามว่าสังคมให้อะไรกับเราแต่เรายังไม่ค่อยได้ถามกลับไปว่าเราจะทำอะไรให้กับสังคม
อืม ใช่
เรายังไปเจอ อีกผู้ประกอบการเนี่ยนะคะเขาก็สนใจว่าเอ๊ะขณะนี้เนี่ย เรากำลังบริโภค สารอาหารที่มันตรงกับความต้องการของคนในประเทศไทยหรือเปล่า อย่างข้าวเนี่ยเป็นอาหารต้องเป็นอาหารจานหลักของคนไทย
อืม
เราก็ยังพบว่าที่จริงข้าวเนี่ยมันมีข้าวหลายชนิดเลย ที่จะสามารถไปทำให้ลด คนเบาหวานต้องบริโภคข้าวประเภทนี้แต่ว่าเราไม่ค่อยรู้เรื่อง
โอ
เราก็จะชอบทานข้าวขาวใช่ไหมคะ
้ อื
แล้วก็มีอีกกิจการหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็น
ม
ร้านเป็นสุข เขาก็จะกำลังสนใจเรื่องการทำวิจัยเรื่องข้าว
อืม
ว่าจะทำยังไงให้ข้าวเนี่ยเหมาะสมกับ คนแต่ละประเภทในประเทศไทย
โอ้ถ้าพูดอย่างนี้หมายความว่าเมื่อกี้เราพูดถึงว่าใช้เครื่องมือธุรกิจ ไปทำประโยชน์ให้กับสังคมให้
ค่ะ
นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราทำกิจการที่มีสำนึก ความรับผิดชอบ ต่อสังคมต่อคนอื่นเนี่ยอย่างนี้ก็เป็นธุรกิจการเพื่อสังคมได้
ใช่คือเราต้องเห็นปัญหาเลยว่าเราอยากจะแก้อะไร แล้วเราต้องหาโมเดลธุรกิจเนี่ยเข้าไปจับว่าเอาโมเดลธุรกิจอะไร
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเราไปคิดว่าเราจะทำร้านอาหาร แต่เราต้องไปคิดต่อว่าร้านอาหารจะไปแก้อะไรนี่มันจะคิดสวนทางกัน
เมืองนอกนี่เขามีมานานแล้วล่ะ
มีมานานแล้วค่ะ ทั้งอังกฤษอเมริกา
พอรู้ไหมฮะว่าเพราะอะไรเขาถึงมีทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้นหรือว่าสังคมเขาแย่ถึงจุดหนึ่งต้องช่วยกันหรือยัง
ว่าสังคมเขามีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ เด็กเด็กเด็กรุ่นใหม่หรือกับประเทศไทยเนี่ยมันต่างกันเพราะว่าเขาจะต้องเลี้ยงตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะวันก่อนวันคราวที่แล้วที่เราไปเนี่ยเราก็ไปเจอร้านอาหารร้านหนึ่ง ร้านอาหารร้านนี้เนี่ยเขาทำว่าตอนนี้ในประเทศเวียดนามก็เริ่มมีแล้วนะคะก็คือแก้ปัญหาเด็กเร่ร่อนเหมือนกันแต่เขาใช้วิธีนี้ค่ะว่า รายได้จากร้านอาหารเนี่ยเขาไปเปิดคล้ายๆเป็นสถาบันในการอบรมให้เด็กพวก ไอ้ street boy อะแทนที่จะไปก่อเรื่องก็มา train หรือว่าหลายๆคนอาจจะเลยรู้จักรายการ Seventeen ของ
อืม
เจมี่ออลิเวอร์เขาก็เอาเด็กที่เป็นสถานพินิจออกมา
อืม
train เป็นพ่อครัวหรือเป็น
อืม
คนเสิร์ฟในร้านอาหารเขาก็ออกไปก็จะมีงานทำเพราะว่าคนที่อยู่ในสถานพินิจออกมาเนี่ยก็เหมือนก็ถูกตีตราไปละ
อืม อืมอืมอืม
ใช่ไหมคะแล้วก็จะมีอย่างอีกหลายๆอันที่พยายามที่จะเข้าไปช่วยแก้ปัญหาสังคมโดยไปหาธุรกิจมาช่วยในการ support
อืม
เพราะฉะนั้นการทำธุรกิจปกติเลยค่ะก็จะมีกำไรมีรายได้มีขาดทุนบ้าง
อืม เดี๋ยวขออนุญาตย้อนถามไปนิดหนึ่งว่าการที่สสสจับเรื่องนี้ก่อนใช่ไหมไม่ใช่สคสใช่ไหม
ค่ะ ยังค่ะ
ตอนที่รีวิวไปดูเนี่ยที่ต่างประเทศเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยเรามีปัญหาอะไรที่เราคิดว่าเราต้อง เมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้วเศรษฐกิจเรื่องสังคมหรือว่าสังคมเรามัน
ก็ยังมีอีกประเด็นก็คือว่า
หรือว่าคนเห็นแก่ตัวกันมากเกินไปใน
ในสสสเนี่ยเรามีสสส เราก็ได้มีการสนับสนุนภาคีในการทำงานค่อนข้างเยอะนะคะ หลายๆคนก็จะบอกว่าถ้าสสสหยุดการสนับสนุนจะเกิดอะไรขึ้น หลายโครงการหยุดหลายโครงการไปต่อได้ทำไมเราไม่พยายามเปลี่ยน ใส่โมเดลธุรกิจเข้าไปช่วยเขาเพื่อที่เขาจะได้เติบโตขึ้นเรายังพบมูลนิธิหลายมูลนิธินะคะที่เป็น NGO เนี่ย
อืม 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 อ๋อ
โดยประสบการณ์ที่ผ่านมาหรือว่าโดยปกติแล้วเนี่ยมูลนิธิเองเนี่ยก็จะต้องเขียนโครงการนะคะใช่ไหมไปขอเงินตามแหล่งทุนต่างๆ
อืม
ถ้าเขาสามารถเปลี่ยน ใช้โมเดลครอบธุรกิจประจับมีผลิตภัณฑ์ที่ชัดเจน มีการบริการที่ชัดเจนปุ๊บแท้นที่เขาจะต้องไปเขียนไม่ต้องแล้วเขาก็จะมีแผนธุรกิจ
โอ
ซึ่งตัวนี้เป็นจุดอ่อนของ หลายมูลนิธิในประเทศไทยที่มีอยู่
อื
เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถทำให้การเอา
ม
อาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ปรึกษาทางธุรกิจเข้ามาช่วยนะคะทำให้ผลิตภัณฑ์หรือการขายบริการเขามีความชัดเจนขึ้น เขาจะสามารถอยู่อย่างยั่งยืนได้
ก็คือแนวคิดนี้เนี่ยจะทำให้ผู้ที่ทำงานเพื่อส่วนรวมเพื่อสังคมเนี่ย เขาเรียกอะไรนะคือยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ
เขาเรียกอะไรไม่ต้องยืมจมูกคนอื่นหายใจ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะคือคุณผู้ชมครับที่คุยกันไปเนี่ยผมพอจะเห็นภาพของกิจการเพื่อสังคมว่า จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่คุณเบญจมาภรณ์พูดเนี่ยฮะคือองค์กรหลายองค์กรถึงเวลาก็ต้องเขียนโครงการไปขอเงินห่
อืม ใช
รือรอรับบริจาค ซึ่งถ้าสมมุติสสสไม่สนับสนุนแล้วเขาก็อยู่ไม่ได้
เขาก็จะต้องหยุดกิจกรรม
หยุดกิจการไป
ก็ต้องไปขอที่อื่นอีก
นั่นคือจุดเริ่มต้นที่คิดว่าทำยังไงให้เขา เลยเอาโมเดลคือเอารูปแบบของ
ใช่ค่ะ
Social Enterprise เข้ามาจับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับในขณะเดียวกันมันก็จะแก้ปัญหาให้กับส่วนรวมด้วย
แน่นอนค่ะ
ยังไง
อันนี้ที่สำคัญก็คือ
ถ้าสมมติมันมีกันเยอะๆเนี่ย ตอนนี้มีไหมมีคนสนใจไหมธุรกิจ
มีคนสนใจมากขึ้นนะคะ
ฮะ
คือในช่วงปีแรกที่เราเริ่มทำงานเนี่ย
ครับ ครับ
สิ่งแรกที่สำนักงานนี้ทำก็คือ การที่จะทำยังไงให้คนเข้าใจว่ากิจการเพื่อสังคมคืออะไร
นั่นสิเดี๋ยว
การที่เราไปบางทีเนี่ยเราไปเขียนคำนิยามเนี่ยก็จะยาก
นั่น
เราก็เลยต้องที่จริงในประเทศไทยมีอยู่แล้วนะคะ มีมากมายหลายที่เลยเพียงแต่ว่าเราต้องเหมือนเอาไฟไปส่องเขาอ่ะให้เห็นแล้วก็ให้เกิดแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่เนี่ยมีความสนใจเรื่องนี้มากขึ้น
พอพูดอย่างนี้ขออนุญาตถามเลยว่าสกส
ค่ะ
คือใคร
ค่ะ
ทำอะไรยังไง
ได้เลย
นะครับ
ค่ะสกสนี่ก็ถ้าชื่อเต็มก็คือสำนักงานสร้างเสริมกิจการเพื่อสังคมแห่งชาตินะคะ ตอนนี้เราเป็นสถานะก็คือเป็นองค์กรลูกของสสส
อืม อื
ก็คือสสสก็อยู่ในใช้ระเบียบเดียวกันทำงานคล้ายๆกันเป็นองค์กรลูกนะคะ
ม อืม
ขณะนี้เนี่ยเรามีระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี
อืม
ตั้งเป็นคณะกรรมการสร้างเสริมกิจการเพื่อสังคมแห่งชาติ โดยมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน แต่เนื่องจากขณะนี้เรายังไม่ได้เพิ่งเริ่มนะคะ
อืม
ก็ยังไม่ได้เริ่มประชุมกับเป็นอย่างเป็นทางการ
อืม อืม
แต่เราก็มีกรรมการบริหารที่จะทำให้องค์กรนี้สามารถช่วยเหลือ
อืม
หน้าที่หลักๆเนี่ยเราทำอยู่ 3 เรื่องค่ะ เรื่องแรกก็คือเรื่องการสร้างเสริม ทำให้กิจการเพื่อสังคมในประเทศไทยเนี่ย มีความชัดเจนขึ้นให้ประชาชนรู้จักคำนี้มากขึ้นนะคะ แล้วก็เข้าใจว่าทำได้อย่างไรบ้าง อันที่2คือสนับสนุนให้เกิดกิจการเพื่อสังคมนะคะ รวมถึงเครือข่ายที่เราต้องการให้เขาไปต่อยอดงานกัน
อืม
ส่วนสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องประสานให้เกิด ตัวนโยบายหรือกฎหมายที่เอื้อต่อการสร้างเสริมกิจการเพื่อสังคม แล้วในอังกฤษเนี่ยค่ะมีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องกิจการเพื่อสังคมโดยเฉพาะเพื่อทำให้เขาสามารถไปหักลดหย่อนภาษีคล้ายๆเป็น
อืม
tax incentive
พูดถึงอังกฤษอังกฤษมีเยอะเลย
เยอะมากค่ะ 6-7 หมื่น
บริษัท
ใช่ค่ะ แล้วก็ ที่บอกค่ะว่าประมาณ 6-7% ของ GDP
โอ้โหแล้วเมืองไทยนี่เท่าไหร่ตอนนี้
เยอะมาก เมืองไทยเนี่ยตอนนี้เรายังไม่ได้มีการสำรวจเป็นตัวเลขชัดเจนนะคะแต่เราพยายามที่จะดูว่าวิสาหกิจชุมชนที่มีอยู่
อืม
บ้างก็เป็น Social Enterprise นะคะสหกรณ์ที่มีอยู่บ้างก็เป็น
อ๋อ
Social Enterprise
มันน่าจะเป็นประโยชน์กับชุมชนนะผมว่าใช่ไหมที่อยู่กันตามบ้านตามช่องตามอืม
ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้สำคัญมากเพราะว่าขณะนี้เนี่ยอย่างตัววิสาหกิจชุมชนเองเนี่ยหลายตัวเนี่ยสามารถทำโมเดลธุรกิจเอาเข้าไปจับเป็น
อืม โอท็อปอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ก็ได้ค่ะแต่ว่าเราอาจจะต้องเข้าไปทำให้เขามีความชัดเจนในการแก้ไขปัญหาที่มากขึ้นเพราะบางที
อืม อืม อืม
OTOP เนี่ยเราไปคิดถึงการสร้างอาชีพเป็นหลัก
อืม
ใช่ไหมคะการสร้างรายได้ของชุมชนเป็นหลักเหมือนวิสาหกิจชุมชนแต่เรายังไม่ได้มองว่ามันถูกเอาไปแก้ไขปัญหาสังคมในพื้นที่
อืมอืม อืม
ที่มีอยู่ได้อย่างจริงจังได้อย่างไรอันนี้น่าจะเป็นประเด็นสำคัญที่จะทำให้ความชัดเจนในการไปคืนกำไรกับสังคมนะคะอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากกว่า
อืม มูลนิธินี่น่าจะเหมาะเพราะไม่ต้องรอรับบริจาค
โอ้อันนี้นี่เป็นสิ่งเป็นเป้าหมายหนึ่งที่ตัว
อืม อืมอืมอืม
สำนักงานเราเนี่ยให้ความสนใจมากนะคะเพราะว่าเราได้คุยกับมูลนิธิหลายมูลนิธินะคะก็อยากพยายามเปลี่ยนหรือพยายามแบ่งสัดส่วนให้ชัดเจนว่าถ้าเขาจะทำเลี้ยงตัวเองได้เนี่ยต้องทำอย่างไรบ้าง
อืมอืม อืม
บางทีเพราะมูลนิธิเนี่ยส่วนใหญ่จะขาดความรู้ทางธุรกิจ
อืมใช่ทำไม่ได้
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญ
แล้วก็คิดกำไรไม่ได้มันคิดไม่เป็นชินชิน
คิดกำไรใช่เพราะเราชินต่อการทำการรับบริจาคหรือการระดมทุน
ใช่ ใช่ได้มาร้อย ได้มาร้อยใช้ร้อย
ใช่ร้อยอันนี้น่าจะเป็
<laughs> อ่าอ่า
นกลุ่มที่สำคัญนะคะซึ่งตอนนี้สกส.เราพยายามวางบทบาทว่า
อ่า ครับ
เราน่าจะเน้นที่กลุ่มไหนบ้าง
ตอนนี้เน้นกลุ่มไหนบ้าง
นะคะ ตอนนี้เนี่ยเรื่องที่เราน่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญก็คืออย่างเรื่องผู้สูงอายุผู้พิการเป็นกลุ่มแรกนะคะอันนี้เป็นกลุ่มคน
อืม เน้นยังไงเน้นให้เขาทำธุรกิจเหรอ
ก็คือว่าใช่ค่ะคือตอนนี้เราคิดว่าการยกระดับ คุณภาพชีวิตของสองกลุ่มนี้เป็นมีความสำคัญคืออย่างที่ทราบนะคะในอีกไม่กี่ปีเนี่ย
ผู้สูงสังคมผู้สูงอายุ
สังคมผู้สูงอายุกำลังมาเราจะทำยังไงให้เขาเนี่ยสามารถยืนอยู่ โดยที่ไม่ใช่เป็นภาระพึ่งพิงกับลูกหลาน
นั่นหมายความว่าพอสูงอายุแล้วก็ยังทำงานได้ที่
สามารถทำงานในสิ่งที่เขามีความชำนาญได้
มีรายได้มีรายได้
มีรายได้ปกติ
แต่ผลของงานมันดูแลสังคมมันช่วยสังคม
ใช่ค่ะก็คือว่าอย่างน้อยเขาไม่เป็นภาระกับ
อืมสังคมอืม
สังคมไทยหรือว่าอย่างผู้พิการเนี่ย
อืม
เราต้องยกระดับเขาเพราะว่า
อืม
ตอนนี้เนี่ยคนไปซื้อของผู้พิการเนี่ยเพราะซื้อเพราะความสงสารไม่ได้ซื้อเพราะว่าคุณภาพของสินค้าหรือบริการ
ใช่อืม ใช่ใช่ ซื้อเพราะอยากทำบุญนะอยากช่วยอืม
ใช่ค่ะใช่เราต้องเปลี่ยนแนวคิดนี้ค่ะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยผู้พิการก็จะได้รับ
อืมอืม
เหมือนตรีตาไว้ตลอดว่าเป็นภาระกับสังคม
ไม่แล้วมันจะทำให้นี่ผมขออนุญาตพูดเป็นผู้พิการเองนะเป็นคนพิการเอง
ค่ะ
เพราะมันจะทำให้เขาชิน กับการรับ
กันใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะถือว่าอย่างเงี้ยพอวันหนึ่งไม่ให้นี่ยุ่งเลยนะ
ใช่
เพราะมีผมทำงานด้านคนพิการไปรู้ว่าหนึ่งว่าเคยให้ให้ให้พอถึงไม่ให้นี่กลายเป็นเราผิดนะไม่ให้เนี่ย
ที่จริงความจริงแล้วเนี่ยผู้พิการมีศักยภาพมากกว่าที่เราคิดมากๆนะคะทีนี้เราจะทำยังไงให้เขาเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองขึ้นมา
อืม ใช่ใช่ อืม
เป็นที่ยอมรับกับสังคม
แล้วคนพิการส่วนใหญ่เขาขอแสดงขอแชร์นะฮะคนพิการส่วนใหญ่เขาอยากได้โอกาส
ค่ะ ถูกต้อง
ใช่ไหมอยากได้โชว์อันนี้เหมาะเลย คุณผู้ชมครับเห็นแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยกิจการเพื่อสังคมเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองคุยลึกดูว่า จะทำได้ยังไงเพราะว่าเดี๋ยวฟังดูโอ้ยมันเป็นภาพลอยๆเหลือเกินจริงๆมันเริ่มยังไงฮะเหมือนบีเนี่ยอันนึงเริ่มชัดละแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่สนใจหรือทำธุรกิจหรือกลุ่มต่างๆอยากจะเอาละอยากจะทำธุรกิจเพื่อสังคมละอยากจะ ดูแลสังคมด้วยแล้วก็ให้ตัวเองมีรายได้ด้วย พูดอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ค่ะ ถูกค่ะ
ไม่ใช่ทำฟรีไม่ใช่ว่าทำ
ไม่ได้ทำฟรีเราไม่ได้เป็นมูลนิธิที่จะต้องรับบริจาคยกตัวอย่างอันนึงค่ะที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่ซูริกนะคะก็จะมีร้านอาหารร้านหนึ่ง
ครับ ครับ
เข้าไปเนี่ยเขาบอกว่าไปร้านนี้ต้องจองเป็น 5-6 เดือนนะคะกว่าจะได้ต้องเข้าคิวเป็นร้านอาหารที่บริการโดย ตาบอดทั้งหมดเพราะฉะนั้นทั้งร้านเนี่ยทุกคนเอาไปเนี่ยเขาก็จะเก็บพวกนาฬิกาโทรศัพท์ทั้งหมดนะคะแล้วร้านก็จะมืดหมดเลย นะคะก็เขาก็จะสอนวิธีการเข้าร้าน คนเสิร์ฟทั้งหมดเป็น
คนตาบอด
ตาบอดหมดนะคะ
อืม
เราก็ต้องทานอาหารแบบตาก็คือจะมองไม่เห็นก็จะได้มีสัมผัสแค่
เขาจองคิวกันเลยเหรอ
รสกับ ใช่ค่ะนานมากไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะเดินเข้าไปแล้วทานได้เลยนะคะ
เหรอ
แล้วเนี่ยค่ะก็คือเป็นหนึ่งในกิจการที่สามารถทำได้ตอนนี้เราพบว่าที่ทางลำปางอะค่ะมูลนิธิ พิทักษ์ดวงตาที่ลำปางเนี่ยกำลังเปิดร้านกาแฟร้านหนึ่งนะคะ
อ๋อ
ก็ใช้คนที่เป็น low vision อาจจะมองเห็นไม่ชัดเริ่มมา train เรื่องการทำกาแฟ
อืม
ก็คือจะเปิดร้านทำกาแฟละ
อืม
เริ่มผลิตทำนู่นทำนี่เพราะคิดว่าเขาคิดว่า ต้อง train ขึ้นมาเพื่อยกระดับตัวเอง
อ่า อ่า
ให้สามารถอยู่ได้อย่างปกติ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ
อืม
ที่สำคัญก็คือว่าเราพยายามให้เขามองเห็นว่า เราอยากแก้ปัญหาอะไรกับสังคม
อืมต้องคนมีใจสิพูดอย่างนี้
ต้องมีใจเลยค่ะอันนี้สำคัญคืออย่าคิดว่าธุรกิจนี้จะทำกำไรให้กับคุณแต่คุณกำลังคิดว่า
อืม อืม อืมอืม
ตอนนี้คุณกำลังอยากคืนอะไรให้กับสังคมเป็นคำถามที่อุ๋มตั้งไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะว่า
แต่ โอ้ยดีอยากคืนกำไรแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้เราลำบากใช่ไหม
ไม่ได้เราลำบากค่ะเราก็ต้องมีรายได้ปกติไม่ใช่ว่า
อืม อืม
100% ที่มาเป็นรายได้เนี่ยไม่มีเป็นรายได้ของเรา
ไม่ใช่ว่าจะขายของอย่างเดียวกำไรเก็บ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่สนใจใครอะไรเงี้ยไม่ใช่
ไม่ค่ะก็ต้องมีเราก็ต้องมีรายได้ปกติ
อืม อย่างนี้ธุรกิจพวกที่ทำผลิตภัณฑ์ แล้วเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดี ใช้แล้วมีประโยชน์กับตัวเอง ไม่ทำลายตัวเองหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็น
เราก็ต้องกลับ
ผมนึกถึงดอยตุงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหม
ดอยตุงนี่ก็ตอนนี้เป็นก็ถือว่าเป็น social enterprise นะคะก็คือว่าเขา
อืม
ก็เปลี่ยนจากคนที่ทำงานที่พวก
ชาวเขา
ชาวเขาใช่ไหมคะเปลี่ยนจากการปลูกฝิ่นปลูกอะไรมาเปลี่ยนเป็นปลูกพืชที่สามารถทำรายได้กับเขา
อืม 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 อืม
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยทางดอยตุงก็ต้องกลับไปพัฒนาเขา
อืม
คือไม่ใช่ว่าเป็นค่อย contact แล้วเอาของออกมาแล้วไม่ได้กลับพัฒนาเขาแต่กลุ่มเหล่านี้เราจะต้องกลับไปพัฒนาให้ พวกชาวเขาเนี่ยมีการพัฒนาทั้งคุณภาพชีวิตตัวเองพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะคือก็อย่างเช่นถ้าลูกปลูกอะไรสักอย่างลูกปลูกข้าวโพดเขาก็ต้องพัฒนาพันธุ์ข้าวโพดต้องมีการทำวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ไปเรื่อยๆเพื่อจะทำให้เกิด
อืม อืม
แทนที่เราไม่ได้กำไรตัวเอง
อืม
เขาจะต้องมีกำไรกับชีวิตด้วย
อืม
ในการทำงาน
อืม
นะคะก็คือเป็นการทำงานแบบเขาแค่เป็น buddy กันเลย
ถามหน่อยนะครับนี่คุยกันแป๊บเดียวเองนะเนี่ย
ค่ะ
ส่งสัญญาณอีกละไว้ละจะถามหน่อยว่าเหมาะกับคนไทยไหม ดูแล้วมันต้องต่อสู้เยอะไหมสังคมตอนนี้เป็นสังคมวัตถุนิยมสังคมทุนนิยม
ความจริงแล้ว คนไทยเนี่ยมีจิตใจเรื่องพวกนี้อยู่มากมายทีเดียวนะคะเพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำให้ เขามีความชัดเจนมากขึ้นคนไทยชอบช่วยเหลือมากๆนะคะคนไทยชอบบริจาค แต่เราจะเปลี่ยนการบริจาคเนี่ยมาเป็นการทำ กิจการเพื่อสังคมได้อย่างไร
อ๋อ อื
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะดึงศักยภาพของคนที่ทำงานอยู่ในภาคธุรกิจเองนะคะหืรือดึงศักยภาพของคนที่ทำงานอยู่ในภาคสังคมนั้นมาเจอกันอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะพยายามทำให้เขาสามารถทำธุรกิจการเพื่อสังคมเนี่ยได้อย่างแบบ
ม อืม อ ม
ยั่งยืนที่มากขึ้นเพราะไม่งั้นคนก็จะบอกว่าโอ้ทำอย่างนี้ก็30 ปีก็ต้องตายสิไม่ใช่แต่เราต้องคิดว่าเราต้องแก้ปัญหาให้กับสังคม เงินเนี่ยไม่ใช่ปัจจัยสำคัญนะคะเราพบว่าหลายๆกิจการเขาไม่ได้ต้องการเงินแต่เขาก็ต้องการการต่อกลไกตลาดมากกว่า
อืม
นะคะเรายังพบเกษตรอินทรีย์หลายท่านบอกโอ้โหเกษตรอินทรีย์อาหารแพงมากเลยแต่ที่จริงแล้วถ้าเราเปลี่ยนทั้งระบบโลจิสติกนะคะเรากลไกตลาดแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยก็จะเกิดความเท่าเทียมกัน
เดี๋ยวกลับมาพูดกับสกสบ้างเพราะเวลาเหลือน้อยนะครับเพราะว่าสกสเองเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีคนสนใจ
ค่ะ
เขาต้องเริ่มต้นยังไงเขาจะต้องอะไรยังไง
อันแรกเลยนะคะเรามีข้อมูลมากมายทีเดียวค่ะในเว็บไซต์ของสคสนะคะก็
ครับ ครับ
www นะคะ
ครับที่
tseo.or.th นะคะก็ tseo.or.th ก็เข้าไปดูในนั้นได้นะคะว่าการทำธุรกิจการเพื่อสังคมเนี่ยเริ่มต้นต้องคิดอะไรบ้างนะคะ
อ่าครับ ครับ อืม
ครั้งอันแรกที่บอกต้องมีใจเลยค่ะว่าอยากแก้ปัญหาอะไรเอาแค่ในชุมชนเราก็ได้ค่ะยังไม่ต้องไปถึงระดับประเทศ ในพื้นที่เราชุมชนของเราเราต้องอยากเห็นอะไร
อืม อืม มันต้องเป็นธุรกิจ แบบนู้นแบบนี้ห้ามเข้าไม่ได้หรือว่า
ไม่มีค่ะ
ได้ทั้งหมดเลย
ไม่มีถ้าเราสามารถแก้ปัญหาให้กับสังคมได้
อืม อืม
ทุกอย่างเป็นกิจการเพื่อสังคมได้หมด
คือพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นธุรกิจแบบเดิมเนี่ยเริ่มทำธุรกิจก็คือคิดถึงตัวเอง
ใช่
คิดถึงกำไร
คิดถึงกำไรอยากทำอะไร
จะได้ จะได้เงินเท่าไหร่จะได้กี่เปอร์เซ็นต์จะได้แต่นี่ไม่ใช่อันนี้ต้องคิดว่าฉันอยู่ได้แล้วสังคมได้อะไรคนข้างๆตัว
ใช่ไหม ใช่ อันนี้ต้อง เราจะให้อะไรกับสังคม
ข้างบ้านจะได้อะไรรอบตัวเราจะได้อะไรคล้ายๆอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะคือต้องมองสังคมก่อนเลย
อืม อื
ว่าเราจะแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมไหมแก้ไขปัญหาชุมชนไหมแก้ไขปัญหาเรื่องเด็กไหม
ม ทีนี้ผมได้ข่าวว่า เดือนหน้าเนอะที่จะมีการอะไรนะลงทะเบียนหรืออะไร
อ๋อค่ะก็อาจจะขอประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะว่า
เชิญครับเชิญ
ช่วงเดือนหน้าเนี่ยเราก็จะมีเวิร์กช็อปในการทำ ในเรื่องของกลุ่มของเรื่องอาหารนะคะว่าจะทำแผนธุรกิจอย่างไรนะคะเรื่องของพลังงานสิ่งแวดล้อมเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องการเรียนรู้ ค่ะแล้วก็พบเราจะจัดงานในช่วงของเดือนมีนาคมกุมภาแล้วก็มีนาคม
กุมภาและมีนา
ค่ะ
แล้วประชาชนจะมีส่วนร่วมยังไงครับ
ก็เราจะมีฟอรัมนะคะที่อาจจะ
ครับ
เผื่อท่านที่สนใจและยังอยากรู้ว่ากิจการเพื่อสังคมเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็จะมีใครมาร่วมพูดคุยด้วยก็จะทำให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นมีตัวอย่างดีๆแล้วก็อาจจะมีเวิร์กช็อปแล้วก็จะเริ่มให้ไม่เกิดการทำทะเบียนกิจการเพื่อสังคมเพื่อจะได้รู้ว่าใครทำอะไรอยู่ที่ไหน
อ่า อืม อืม
เขาอยากไปดูตัวอย่างก็จะได้ไปถูกหรือว่าอยากจะเชื่อมโยงธุรกิจกับต่อกันเนี่ยก็จะได้เชื่อมโยงธุรกิจกันได้
อืม อืม อืมแล้วจะได้รู้ว่ามันมีประโยชน์ยังไงจริง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูข้อมูลได้ในเว็บไซต์เหรอฮะ
เว็บไซต์ค่ะ
นะฮะโทรศัพท์สะดวกไหมฮะถ้าโทร
โทรศัพท์ก็ได้นะคะแต่ว่าคิดว่าทางเว็บไซต์เนี่ยน่าจะง่ายค่ะแล้วก็ติดต่อค่ะ
จะง่ายกว่าเพราะมีเขาอ่าน อืม
เราก็จะมี Facebook กับ Twitter ด้วย
อืม
อันนี้ก็ต้องเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ
<laughs> ร่วมสมัยร่วมสมัย โซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตก่อนจะเข้าคำถามสุดท้ายคนรุ่นไหนสนใจธุรกิจเพื่อสังคมมากกว่า
ขณะนี้เนี่ยเป็นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยสนใจมากนะคะเพราะว่า
เท่าที่ดูมา อืม
เราก็ทราบนะคะเด็ก Gen Y เนี่ยก็จะมีความเป็นตัวเองสูงนะคะก็ไม่ค่อยอยากจะอยู่บริษัทแต่ก็
อืม อืม
น้องๆอาจจะยังมีความคิดที่ยังไม่ชัดเจนเพราะว่าโลกของธุรกิจก็ไม่ใช่ว่าโลกที่จะเข้าใจอะไรง่ายมากนักนะคะ
อ๋อ
เราก็ต้องมีการทำความเข้าใจกันแต่เราพร้อมที่จะสนับสนุนกับคนทุกวัยนะคะก็ไม่ใช่เฉพาะกับคนรุ่นใหม่เท่านั้น
อืม อืม อืมเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงนะฮะ
นะคะ
Gen Y เดี๋ยวนี้เขาเรียกเป็นรุ่นรุ่นนะฮะ
<laughs>
เดี๋ยววันหลังค่อยคุยกันเรื่อง Gen Y นะครับขอเป็นคำถามสุดท้ายนะครับมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมไหมครับ สั้นๆนะฮะเชิญ
ค่ะ ก็อยากจะฝากว่ากิจการเพื่อสังคมก็จะเป็นกลไกใหม่ของสังคมนะคะที่คนไทยของเราทุกคนทุกวันนี้เนี่ยสามารถทำกิจการเพื่อสังคมได้เพราะว่าเรามีศักยภาพมากกว่าที่เราคิดแล้วก็ มีอะไรที่เราอยากจะคืนให้กับสังคมมากมายนะคะก็กิจการเพื่อสังคมก็จะเป็นแนวทางทางหนึ่งที่เราอยากจะฝากไว้ค่ะ
โอ้ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับที่ผมได้คุยกับคุณเบญจมาภรณ์นะครับทำให้นึกและสะท้อนนะครับว่า บ้านเมืองเราเนี่ยในขณะที่เราวุ่นวายเราประสบปัญหามากมายนะครับสังคมเราก็ต้องหันกันมาดูแลใส่ใจจริงๆก็ได้เกิดหน่วยงานหนึ่งนะครับก็คือสกส.นะครับ ได้มาจุดประกายจุดไฟนะครับให้เราได้หันหวนกลับมาคำนึงถึงตนเองหันมามองว่ามองตัวและก็มองคนรอบข้างมองสังคมว่าเราได้ให้อะไรกับสังคมให้ได้ให้อะไรกับบ้านเมืองนี้หรือไม่ถ้าเราให้ไปแล้วนะครับสิ่งหนึ่งก็จะกลับมาหาที่ตัวเราเหมือนกับกิจการเพื่อสังคมหรือธุรกิจเพื่อสังคมนะครับลองศึกษาดูนะครับจากเว็บไซต์ที่ขึ้นดูนะครับลองดูอยากจะให้หันมาสนใจเรื่องนี้กันมากขึ้นการช่วยเหลือคนการทำบุญเนี่ยไม่ใช่ทำบุญโดยที่ ไม่ได้อะไรนะครับเราช่วยคนช่วยสังคมเราก็ยังยืนหยัดอยู่ได้แต่เหมือนกับเรื่องราวที่ได้คุยกับคุณเบญจมาภรณ์จันทรพัฒน์ผู้อำนวยการสำนักงานสร้างเสริมกิจการเพื่อสังคมแห่งชาตินะครับหรือสคส.พร้อมทั้งท่านยังเป็นผู้อำนวยการสำนักงานสนับสนุนการพัฒนาระบบสุขภาพของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.นะครับวันนี้ผมภานุมาตรสุขพรพร้อมทั้งคุณเบญจมาภรณ์และทีมงานรักเมืองไทย ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ